ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขากลอย นายสุริยศักดิ์ ไชยกูล นโยบายเรียนดี มีความสุข จุดเน้น สิบ อ อ หนึ่ง อาณาบริเวณสวยงาม โรงเรียนวัดเขากลอย ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ ห้องน้ำ ให้มีความสะอาดและสวยงาม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย อ สอง อนุบาลยุคใหม่ โรงเรียนจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ เด็กมีพัฒนาการ สี่ ด้าน ทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีทักษะชีวิตในการดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสมตามวัย อ สาม อนามัยแข็งแรง นักเรียนทุกคนมีสุขภาพกาย ใจ ที่แข็งแรง โดยออกกำลังกายประกอบเพลงตอนเช้า ดื่มนมทุกวัน และรับประทานอาหารกลางวันที่มีสารอาหารครบห้าหมู่ พร้อมแปรงฟันหลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จทุกครั้ง นักเรียนได้รับตรวจสุขภาพประจำปี โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลท่าข้าม อ สี่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย นักเรียนทุกระดับชั้นได้รับการแก้ไขปัญหา พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ และการพัฒนาทักษะการคัดลายมือ โดยจัดทำบัญชีคำพื้นฐานให้นักเรียนทุกชั้นได้ฝึกอ่าน เขียน และคัดลายมือ อ ห้า อากัปกิริยาดี นักเรียนทุกคนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ดังนี้ หนึ่ง ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ อ หก ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ ครูทุกคนสามารถใช้งานระบบคลังสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล โอเบค คอนเทนต์ เซ็นเตอร์ หรือจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆ สามารถผลิตสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล นำสื่อการเรียนรู้เข้าสู่ระบบ โอเบค คอนเทนต์ เซ็นเตอร์ และเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ อ เจ็ด องค์กรแห่งความร่วมมือ คณะกรรมการสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน กิจกรรมโรงเรียนท้องนา ร่วมกับโรงเรียนในตำบลท่าข้าม และนักศึกษาคณะพยาบาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแล รักษาฟันและการรักษาความสะอาดร่างกาย อ แปด Active Learning ครูมีความสามารถในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการเรียนรู้เชิงรุก โดยเน้นกระบวนการการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการบูรณาการทฤษฎีพหุปัญญา และแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง มีสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร อ เก้า อาชีพพื้นฐาน โรงเรียนจัดโครงการกิจกรรมและการเรียนรู้สู่อาชีพ โดยศึกษาเรียนรู้อาชีพในท้องถิ่น เช่น ขนมไข่กรอบ ทองม้วนเห็ดแครง และมันทอดบ้านเขากลอย อ สิบ โอเน็ต อาร์ ที เอ็น ที เป็นหนึ่ง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โอเน็ต อาร์ ที เอ็น ที โดยมีการจัดการเรียนการสอนเสริมให้กับนักเรียนทุกวัน